ก็จะร้องตัวจริงเสียงจริงนะครับ หล่อล้นจนแก่ ร้องที่วนาเกษตรแก่งคอย บวกก้อนเศร้าครับ ใกล้ๆบ้านภูหนองผำ ตอนนี้กำลังคุยเรื่องผำกันอยู่ครับ คำก็แก่ สองคำสามคำก็แก่ ถ้าพี่ไม่แน่จะอยู่จนแก่มาได้อย่างไร เห็นแก่แบบนี้ก็มีดีกรีประดับกาย ไม่ว่าจะไปที่ไหน สาวแก่แม่มาทักทายหล่อจัง คำก็หล่อ สองคำสามคำก็หล่อ โอ้ย กุ้มแท้นอ ทำไมความหล่อไม่หยุดไปยัง 60 กว่าปี เด็กๆเรียกพี่หน้าดีเสียจัง บอกแล้วยังไม่ฟัง มาอิงมาอำรักจังบอกมา หนึ่งที่ลิปซิงค์นะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายเพลงนะครับ ค่อยๆฟังในช่วงต้นๆนะครับ นี่ก็อีกเพลงหนึ่งนะครับ ล้วนเป็นเพลงเสียงสูงทั้งนั้น ไม่รู้ว่าเชิดชัยประหลัดเงาะเบอร์ 6 จะร้องได้ไหมฟังครับ รักบริสุทธิ์ เพราะความรักบริสุทธิ์นะ จึงอยากจะมานำเสนอตัวเองกับพี่น้องมนุษย์ของเรา เพื่อไปช่วยกัน เป็นปากเป็นเสียงในสภาอบจ. อยากจะร้องให้ก้องไปทั่วแผ่นดิน รักที่ให้ยุพินตราบชั่วฟ้าดินไม่มีเท่าเทียม รักบริสุทธิ์ มันผุดในใจล้นเปี่ยม รักไหนๆที่ไม่ว่าเยี่ยม ยังไม่เทียมรักพี่ให้น้อง รักบริสุทธิ์ อยากจะร้องให้ก้องไปทั่วแผ่นดิน มีให้ยุพินตราบทั่วฟ้าดินไม่มีเท่าเทียม รักบริสุทธิ์ มันผุดในใจล้นเปี่ยม รักไหนๆใครว่าเยี่ยม ยังไม่เทียมรักพี่ให้น้อง อยากจะร้องให้ก้องไปทั่วโลกา จะเย้ยทั้งฟ้า รักข้าคงไม่เป็นสอง รักบริสุทธิ์ เพิ่งผุดขึ้นมาเอี่ยมอ่อง รักพี่ที่มีให้น้อง ไม่ได้เก็บดองเป็นของค้างปี มีความรักที่บริสุทธิ์และจะให้พี่น้องชาวมวกเหล็ก เขต 1นะครับ เบอร์ 6 เลือกไปเป็นปากเป็นเสียงในสภาครับ ไปพูดดังๆในสภาครับพี่น้องครับ หาเสียงคนเดียวนะครับ ครับ นี่ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ลิปซิงค์ไว้นะครับ คราวนี้มาร้องสดๆเลยครับ ว่าเบอร์ 6ก็ร้องได้ ไม่ต้องลิปซิงค์ก็ได้ แต่เครื่องไม้เครื่องมือไม่มี วันนี้มีเครื่องไม้เครื่องมือครับ ขอโทษน้องด้วย คนสวยอย่าเรียกลุงได้ไหม มันแสลงใจ ฟังแล้วมันไม่สบายหู เรียกชื่อนี้ฟังแล้ว หลอกแม่หนู โอ้โห เสียงสูงจริงๆครับ แต่ถ้าฝึกร้องก็ร้องได้ นี่เขาร้องอย่าเรียกลุงนะ วันนี้เรามีเขาเรียกว่าเถ้าแก่เนี้ยเลยนะ เป็นระดับเศรษฐินีนะ มานั่งฟังด้วย ว่าสมควรจะให้การสนับสนุนหรือเปล่าว่างั้น วันนี้ก็นัดหมายนะครับ จะไปธนาคาร จะให้ทีมงานคนละ 2,000 เลยนะครับเมื่อคืน วันนี้ไม่รู้เปลี่ยนใจหรือยังครับ เดี๋ยวไปขอฝึกร้องเพลงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเริ่มใหม่นะเพชรนะ <laughs> มีผู้สนับสนุนเรา ขอโทษน้องด้วยนะครับ ขอโทษน้องด้วย คนสวยอย่าเรียกลุงได้ไหม คำมันแสลงใจ ฟังแล้วมันไม่สบายหู เรียกชื่อนี้ฟังแล้วไม่เพลียใจแม่หนู ถ้าเรียกใจหดหู่ มองดูอะไรใจมืดมัว พี่ขอโทษด้วย คนสวยเลิกเรียกลุงได้ไหม เรียกยู เรียกไอ ฟังแล้วจิตใจสบายหู แต่ว่าให้เรียกที่รัก ชัวร์กว่า โอ้ พอแล้วมันอายเขานะครับ เออ มันเสียงมันแก่แล้วไปเรียก ต้องยอมรับสภาพเขาบอก เบอร์ 6 นะครับ มวกเหล็กเขต 1 1 กุมภาเข้าคูหากาเบอร์ 6 เพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่ลิปซิงค์นะครับ เดี๋ยวจะลองร้องดูนะ ไมค์ ภิรมย์พรก็เสียงสูงกันนะ ขายแรงแต่งงาน สองมือคนจนจะทนเพื่อเจ้า เพื่อความรักสองเรา พี่ขอเอาหัวใจเดิมพัน